โอ้ยอะไรอีกครับทีนี้นั่นนะทำไมพรรคนี้ทำไมมันมีแต่ตัวแบบหื่นๆ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวหื่นมาอีกแล้ว นะ โอ้ยหื่นเช้าหื่นเย็นหื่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 นไม่เว้น วันเสาร์อาทิตย์หื่นจังเลย นะฮะ <laughs> หื่นเหลือเกินพรรคนี้นะครับนี่มีคนร้องเรียนอีกแล้วว่าไอ้สสแถวจังไอ้แถวตรงธนบุรีใช่ไหม มีการพฤติกรรมนะฮะ หื่นกาม ไปทักแชทเฮ้ยน้องจ๊ะน้องจ๊ะซีวกิ้วมิจ๊ะ <laughs> ขนลุก นะครับ มีการไปทักแชทลวนลามไปทักแชทซื้อบักเกอร์แก๊กแก๊กมีการไปทักแชทแบบเฮ้ยน้องมาสวีวีวีกันไหมจ๊ะเฮ้ย นี่ผู้หญิงก็ฟ้องเรียกร้องเลย นะฮะ โอ้โห นะ หื่นเช้าหื่นเย็นหื่นหื่นนะครับทำไมมันหื่นอย่างนี้ หื่นได้โล่จริงๆพรรคนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อพรรคนะเป็นพรรคหื่นหื่นเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอ้โหแล้วนี่สีดาลุยไฟหายไปในหมดเลยเนี่ย นะสีดาลุยไฟนี่เงียบกิ๊บ <laughs> ปกติสีดาต้องมาลุยไฟแล้วนะ นะครับหายไปไหนเลยเงียบเลยสีดาไม่มาลุยไฟสีดาไม่มาลุยไฟพวกเรามันหื่นพวกเรามันหื่น อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมาเต้น นะพวกเธอมันหื่นพวกเธอมันหื่นพวกเราไม่ยอมพวกเราไม่ยอมนะว่าจะมาข่มเหงเราจะมาข่มเหงเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ นะครับ เนี่ยแล้วปรากฏนะก็พวกอะไรนะพวกข่าวสำนักข่าวก็ไม่ค่อยนำเสนอกันหรอก พอมีข่าวไอ้พรรคพวกนี้ นะ หายหัวกันไปหมด นะครับ โอ้ย ถ้าเป็นพรรคอื่นนะโอ้ยป่านี้นะครับโดนทัวร์ลงนะ3 วัน 7 วัน ถ้าเป็นพรรคอื่นโอ้ยไม่เหลือครับนะหัวหน้าพรรคต้องรับผิดชอบหัวหน้าพรรคต้องรับผิดชอบ ต้องลาออกยกพรรคแล้วนี่ ไป ถ้าเป็นพรรคอื่นนี่โอ้ย มีแฮชแท็กแล้วอันดับหนึ่งแล้วนะ นะครับหัว นะหื่นกันทั้งหัวหน้าหื่นกันทั้งลูกน้องจะไปจับมือสาวสาวก็ไม่ให้จับมือ นะ หื่นกันโอ้โห นะสมควรแล้วครับพรรคเนี้ยนะมีแต่นโยบายที่แบบ นโยบายที่แบบสนองความหื่นน่ะ นะ โอ้ยนี่เหรอพรรคคนรุ่นใหม่ นะฮะนี่เหรอนะครับนี่เหรอพรรคที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี่เหรอ นะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไม่ได้เลย นะ โอ้โห นะครับไอ้พวกด้อมส้มก็ดูไว้สินะมันจะเอาแต่คนอื่นๆมาเข้าสภาอย่างเงี้ย โอ้โห นะ นะครับแหม ถ้า เราเป็นในผู้หญิงนะโอ้ยเรา สยดสยองนะครับนะมาอยู่กับคนพวกนี้ มาต้องมาทำงานกับคนพวกนี้โอ้ยนี่ไม่รู้ว่าจะมีใครอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็มีโผล่มาเรื่อยๆนะครับโผล่มาอีกเรื่อยๆนะ ไอ้พรรคหื่นกามเนี่ยนะฮะ โอ้ นะเฮ้ยพรรคหื่นกามเฮ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ